พาไปดูที่หนองบัวลำพู นะครับ ภาพที่ทำให้โอ้โหชาวเน็ต วิจารณ์กันฉ่ำเลย
หือ
ก็คือว่าคุณป้าและผองเพื่อน นะครับกำลังจุดไฟเผาอ้อย ทีนี้เนี่ย จุดไฟเผาอย่างเดียวไม่พอ ต้องบอกให้โลกรู้ด้วย วันนี้จุดใบอ้อยค่ะค่ะ เตรียมลงไร่ค่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ไปช่วยกันดันไฟ
เออ โอ้โฮ
ดันไฟไม่ใช่ดับนะ ไปดันไฟดันให้ไฟมันลามไหลไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า คือจะรู้เท่าไม่ถึงการจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่จริงๆผมว่าข้อมูลในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเนี่ย ก็โอ้โห มีกันแบบทุกวันนะ ผมว่าทุกช่องทุกที่เนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าเผาไม่ได้นะ
อืม
ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงห้ามเผา รัฐบาลประกาศแล้วว่าห้ามเผาไปจนถึง 31 พฤษภาคมเลยนะ
อืมค่ะ
นี่เพิ่งมกราเองนะ เพราะเผาเนี่ย มันคือต้นตอที่ทำให้เกิด PM 2.5 ว่าแล้วภาพนี้ อันนี้ท้าทายอำนาจรัฐ
แล้วยิ้มเลยอะค่ะ
ท้าทายระบบ หรือยังไง หรือคุณป้าไม่รู้
เออ
ไม่รู้ไม่ได้นะครับ
แต่ป้าท้าปอดตัวเองมากด้วยนะเอาจริงห่วงคุณป้ามาก
ถูกไหม จริงเราก็เป็นห่วงนะ เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้
ใช่สูดดม
มีโอกาสจะเจอความเสี่ยง
ค่ะ
ไหนจะความร้อนจากไฟ ไหนจะควันจากตรงนั้น
อืม
ไหนจะอะไรอีกใช่ไหมครับ
โอ้โฮ
แล้วเนี่ยป้าและผองเพื่อนน่ะ ไม่มีใครเอาดูแล้วไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัย
เออ
หรือมีไม่รู้แต่ว่ายิ้มกันสวยเลยนะครับ ก็เหมือนเรียกขวัญและกำลังใจ ปรากฏว่านอกจากเรียกขวัญกำลังใจแล้วเนี่ย เรียกทัวร์ด้วยแต่ว่าในมุมของลูกสาวเจ้าของโพสต์ ก็บอกว่า แม่หนูเองค่ะ แกไม่รู้กฎหมายหรืออะไร หนูขอโทษแทนคุณแม่ แล้วจะอธิบายให้แกเข้าใจนะ โพสต์คุณแม่หนูเป็นคนลบเอง ยินดีรับผิด เป็นบทเรียนจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ขอโทษด้วยนะคะ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากๆ ขอโทษแทนคุณแม่จริงๆนะครับคือ
อืมค่ะ
บางทีอาจจะแบบผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่ ในบ้านเนี่ยที่เขาเคยทำมาโดยตลอดนะครับ เผาทุกปี เผาทุกปีแล้วเผาที่เดิมทุกปีด้วยนะเพราะว่าไร่หรือว่าพื้นที่เขาปลูกมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
ถูกไหมมันไม่ใช่ว่าปีหน้าเดี๋ยวจะย้ายที่ได้ มันก็อยู่ที่เดิม แล้วก็เผาแบบนี้มาแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านๆมาอาจจะไม่ได้มีปัญหา เพราะไม่เคยโพสต์ พอมาปีนี้แหมร่วมแรงร่วมใจกันเผาแล้วก็โพสต์ ปรากฏว่าก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา ฝากบอกแม่ป้าด้วยนะว่าเผาไม่ได้นะครับจริงๆนะอันนี้เนี่ย
อืมค่ะ
คืออย่าให้ต้องใช้กฎหมาย
เออ
นะครับ กฎหมายเนี่ยมีไว้แบบเป็นลำดับสุดท้ายแล้ว
ใช่ๆ
แต่ณตอนนี้ขอให้เข้าใจสถานการณ์นะครับ แม่ป้า
อืม
ทั้งหลายลุงป้าน้าอาทั้งหลายว่าตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นพิษ PM 2.5 มันไม่ดีจริงๆคนละไม้คนละมือไม่ใช่ช่วยกันเผานะช่วยกันลดการเผางดการเผาดีที่สุดเพราะถ้าเราเผาเขาเผาตรงโน้นเผาตรงนี้เผาสุดท้ายสถานการณ์มันจะดีขึ้นไม่ได้เลย
ใช
เราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนนะครับแล้วคุณแม่จะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ด้วยกฎหมายเวลาทำผิดแล้วอ้างว่าอ้าวไม่รู้กฎหมายฉันไม่รู้จริงๆ
่ ค่ะ อืม
อ้างแบบนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับเอาเป็นว่าเริ่มต้นจากเรื่องของการให้ความร่วมมือกันก่อน
ค่ะ
ที่เลยอ่ะ
ก็มีการเผาเหมือนกัน จะบอกไม่ใช่แม่ป้า
ครับ
รายเดียว เพราะว่าก็มีผู้ชายอยู่หนึ่งคนนะอันนี้คือคลิปชาวบ้านพลเมืองดีเขาเห็นไง แล้วเขาก็แบบ เฮ้ยทำไมมาเผาช่วงนี้
ครับ
คือแค่ฝุ่นก็มันก็หนักอยู่แล้ว นี่จะเพิ่มต้นตอฝุ่นอีกเหรอ เห็นผู้ชายคนหนึ่งเผาอ้อยอยู่ค่ะ เป็นทางเข้าบ้านนาวัวอำเภอวังสะพุงไง นี่เห็นควันไหมนั่นน่ะ มันก็
อืม
พุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัวเจ้าของคลิปอะนะ เขาก็เลยเดินไปบอก พี่อย่าเผารู้ป่ะเนี่ย มันเป็นต้นเหตุฝุ่น PM นะเนี่ย ปรากฏว่าชายคนนั้นน่ะ เขาตอบกลับมาบอกว่า ก็ไม่ได้เผาอ้อย แค่เผาขยะเท่านั้น
อ้าว
ต่างกันไหม
เดี๋ยวนะ ตอนเนี้ยเอางี้นะ บางทีเราต้องพูดให้ชัด
อืม
ว่า คำว่าไม่เผา
เออ
ห้ามเผาทุกอย่างครับ ห้ามเผาในที่โล่งแจ้งเอางี้นะ
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าอย่าเผาอ้อยเดี๋ยวไปเผาข้าวโพด
อ่ะ
อย่าเผาอ้อยเดี๋ยวไปเผานาข้าวไม่ใช่ห้ามเผาทุกอย่างในที่โล่งแจ้ง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ไร่อ้อย นาข้าวเพราะบางที่เนี่ยเขาเผาเพื่อจะทำข้าวนาปี
อืม
นะครับหรือตอซังข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่และขยะ อะไรก็ตามที่เผาแล้วทำให้เกิดควัน
เออ
ควันคือที่มาของ PM 2.5 ไม่ได้เลยไม่เผาทุกสิ่งอย่างนะฮะ
ค่ะ ใช่ คือเอาจริงแม้กระทั่งใกล้ตรุษจีนที่จะถึงเขายังขอความร่วมมือเลย
กระดาษเงินกระดาษทอง
ขอความร่วมมือเลยนะ
ประทัด
ใช่
เหล่านี้
มันเป็นจุดต้นตอทั้งหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ฟังไม่พอ เหมือนแบบจะเดินเข้ามาหาเรื่องคนถ่ายไง คนถ่ายก็เลยอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่อ่ะจัดการหน่อยได้ไหม เพราะลำพังชาวบ้านเองเข้าไปเตือนแล้วอ่ะ คนที่เขาจุดไฟเขาไม่ฟังจริงๆค่ะ
แล้วมันไหม้ได้ไง หืม เสียหาย จะเผาอ้อย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ โชคดีที่สมัยนี้มันมีโซเชียลไง ก็เลยถ่ายเอาไว้แบบนี้จะได้สะท้อนแล้วก็เตือนกันนะคุณผู้ชม ขณะเดียวกันเนี่ยเรามาดูตัวเลข 5 จังหวัดที่พบการลอบเผาอ้อยสูงสุดนะคะ ที่แรกเนี่ยก็คือนครราชสีมาเผาอ้อยกันถึง 2.4 ล้านตัน ถัดมาคือเพชรบูรณ์ อุดรธานี กาฬสินธุ์ แล้วก็ขอนแก่น นี่คือเฉพาะข้อมูลของการลอบเผาอ้อยและอย่างที่พี่โจบอกคิดดู
ครับ
มันมีทั้งการเผาอะไรข้าวโพด เผาอันเกษตรต่างๆอ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นล้านล้านตันเฉพาะในกลุ่มของอ้อยอ่ะ
ครับ
แล้วมันขนาดไหนล่ะ จุดกำเนิดของ PM 2.5 จากการเผาอะค่ะนะโดยเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเผาก่อนส่งโรงงานน้ำตาล ย้ำนะมันไม่ใช่แค่คุณกำลังสร้างฝุ่น PM 2.5 แต่คุณอาจจะถูกดำเนินคดีได้ โทษหนักนะคะ ตามกฎหมายก็คือว่าจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาทนะคะ แล้วก็มีความผิดตามพรบการสาธารณสุขด้วย โทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
ขอเมื่อกี้ที่เป็นพื้นที่เผาไร่อ้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามีเสียงสะท้อนมานะครับเรื่องของการเผาอ้อยเนี่ย คือตอนนี้ โรงงานน้ำตาลเนี่ยยังได้โควต้าในการรับซื้ออ้อยเผาหรือว่าอ้อยไฟไหม้ ไม่เกิน 25% ของปริมาณที่รับซื้อ
ค่ะ
คำถามคือ ทำไมต้องให้มี 25% ถ้าคุณจะบอกว่าไม่ให้เผา
เออ
คุณต้องบอกสิว่าไม่รับซื้ออ้อยไฟไหม้เลย
อืม
เป็น 0% ถูกไหมมันต้องไปบีบที่โรงงานก่อนเพราะโรงงานเขารับซื้อ
เออเป็นไปได้ไหมอะ
ถ้าโรงงานไม่รับซื้อ อ้อยไฟไหม้ก็จะขายไม่ได้ เนี่ยมีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าการที่ยังคงมีโควต้าให้โรงงานน้ำตาลรับซื้ออ้อยไฟไหม้ที่ 25% ยังไงซะมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเผาได้เลย
อืม
ถ้าวันนี้คุณจะจริงจังคุณก็ต้องไปจัดการที่โรงงานน้ำตาลว่ามันต้องเป็นศูนย์เท่านั้น ทำไมคนที่เขาตัดอ้อยสดไปขายโรงงานน้ำตาลมันถึงมีได้ล่ะ ทำไมเขายังทำได้เข้าใจว่าอ้อยไฟไหม้มันลดต้นทุนมันสะดวกมันทำให้การเก็บอ้อยเนี่ยมันรวดเร็วเป็นเท่าตัวกว่าอ้อยการตัดอ้อยสดแต่ ไอความยุ่งยากของมันถ้าชั่งน้ำหนักแล้วกับการช่วยดูแล ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมผลกระทบด้านสุขภาพ เราควรจะเลือกอะไร
อืม
มันต้องเป็นนโยบายของภาครัฐที่กำหนดให้ชัดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ เออ
ผมก็เชื่อว่าผมก็จะเลือกอะไรที่สะดวก มองใจเขาใจเรานะ
ค่ะ เออ
ในมุมของเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยผมเห็นใจนะ ใจเขาใจเราถ้ามันมีตัวเลือกว่าอันนี้สะดวกกว่า
ลดต้นทุนไวกว่าเออ
ง่ายกว่าถูกไหม เราก็จะไปตรงนั้น
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไปตรงนั้นแล้วทุกคนไปตรงนั้นกันหมดโดยที่ภาครัฐก็บอกว่าแต่ภาครัฐก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าไม่เผานะคะไม่เผานะจ๊ะเผาไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเนี่ย PM เต็มไปหมดเลยเอาคุณพูดแบบนี้แต่คุณมันไม่ได้มีทางเลือกให้เขาอะหมายความว่าคุณไม่ได้กำหนดให้ชัด
อืม ค่ะ
ว่าต้องไม่เผาเลยแล้วไปโน่นไปจัดการโรงงานน้ำตาล ทุกอย่างมันต้องทำให้เป็นระบบนะครับมาวันนี้ถ้าขอความร่วมมือไม่ได้ บังคับไม่ล่ะ เพื่อทุกอย่างก็เพื่อประโยชน์ในภาพรวมทั้งนั้นเลยนะครับมันไม่มีอะไรที่ จะขอความร่วมมือแล้วมันจะเห็นผลในทันตามันต้องค่อยๆปรับมัน
ค่ะ ดูพฤติกรรมด้วยอะนะ
มีทั้ง ไม้อ่อนไม้แข็งถูกไหมทุกอย่างต้องทำควบคู่กันไปที่พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าสถานการณ์มันแย่จริงๆและต้นตอจากการเผามันจะยังไม่หมดจนกว่าจะปิดหีบของโรงงานน้ำตาลนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ